ละพอแต่เปิดผ้ามานกัง ละพอแต่เปิดผ้ามานกัง ออกมาย่างนอชมสวน ฟ้าเป็นสีนวลนวล อยากเอ่ยชวนพี่มาซึ้ง อยากเอ่ยชวนพี่มา ซึ้ง โอ้ยกะละแมนเดอร์ชายจบจบกะละแมนจังอายแมนแมนกะละแมนจังอายสายตาสิ่งมาแน่สาวหมอลำขอแค่พี่บตีก็ไม่รังเกียจนอกมารำรองห้องส่งมาวอนเมตตาจากอายขอแรงใจจากแม่พ่อโอละเนาะพ่อจะเปิดผากังผากังไว้ผากังผากังมาแปลงร่างออกเซินบินเต้นกินรำกินศิลปินเป็นอย่างฝากในอ้อมรักอ้อมใจทุกท่านช่วยเชียร์ช่วยดันให้ดังเปลี่ยงให้ดังเปลี่ยง ฝากเสียงอ้อนวอนมาอ้อนแฟนแฟนฝากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสนับสนุน แค่มีเวทีให้สู่วันนี้ก็เป็นบุญคุณ เสียงปรบมือและช่อดอกไม้ต่อแรงเติมทุนมาไล่น้ำใจไออุ่นขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ยกะละวาเด้อชายกกจิกมันมีหลายตนกกสนมันมีหลายงาหอมกินดอกไม่ฟ้าเด็กเด็กมาแน่เมืองป่าอยากคิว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 ลิ้วตาสายใส่พระจันทร์เอาแห้งฝันสันสางแปลงทางซอจริงปิงชีวิตจริงอยู่หลังฉากผากังผากังไว้ผากังผากังมีไผ่บางที่ส่องเห็นดังนกกาเต้นรีรารำไรตอบแทนรับใช้แฟนไปทั่วทิศเลือดศิลปินมีเกินร้อย มีเกินร้อย ชุลีเฮียงเพียงนอมถนอมแทนประกาศก้าวลูกสาวปลายผู้ลาคนน้องหักแม่นฉันคำนั่งเป็นซื้อฉันพ่อ
เอาล่ะเอาล่ะฮู้แล้วว่าซื้อคำนั่งเอา
ไทยกับบัวนี่หูใจคำนั่งดีเนาะสมเป็นผู้ฮักกันมาแต่สมัยอนุบาล
โอ้ยก็แต่สมัยเห่าเต็มหัวพื้นเนาะเลิกเรียนมากำลังก็ฟ้าแลนมาหยอดปอกในกระปุกนี่
มากับพี่เธอหนอ มากับพี่เธอหนอจะพาล่อเที่ยวชม จะพาเอวกลมไปเที่ยวชมเมืองไทย จะไปภาคเหนืออีสานตะวันออกใต้ภาคกลางกรุงใหญ่จะพาน้องไปเที่ยวชมจะพาน้องไปเที่ยวชม อ้ายมีรถอีแตน อ้ายมีรถอีแตนถึงมันแล่นบ่ไหว ก็แสนปลอดภัยที่ขับไปบ่เคยจม ไปไหนก็ตามจะให้ลุยทางลุยตรง เชื่อนะตาคมมาเถิดเอวกลมเฮามาไปมาเถิดเอวกลมเฮามาไป ไปเหนือใต้งานใดอายก็บ่ว่าคันสิไปอายสิจอดรถทานางน้องอยู่สุดแจ ไปไหว้พ่อและไปกราบเจ้าแม่ย่าโม สิพาเดินชมเที่ยวชมเชียงใหม่ สิพากันดาไปไหว้ครูบาศรีชัยเสร็จแล้วลองใต้ไปเที่ยวสุไหงโกลกไปเที่ยวสุไหงโกลก
เอามาดิ ไอ้เสียเงินไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่เอาไปเที่ยวนะผู้สาว
อ่าไอ้เสร็จจะพูดแบบนี้
แม่น
คำนางจะเอามือไปทุกมือ
แม่น
เจ้าน่ะทุกมือสาวเก็บออมแน่
แม่น
เบิดมือมีแต่เที่ยว
แม่น
หาเลาะ
แม่น
บนเล่นหนังสือ
แม่น
หน้าตาเจ้าก็ดี
บ่แม่
แต่มันมีความขึด
มันถูกต้องที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวดิโตเป็นไผ่บางอาจมาตั้งสอนเฮาเงินนี่ของน้ำน้องไอ้
เสียงดังเออย่างกันลูกหลา
ของเจ้า
ดังเข้าไปฮอดในบ้านพุนาแมันมีเรื่องอีหยังกัน
ไอแสงเพิ่นสิเอาเงินคำนางไปซื้อรองเท้าใหม่จะพ่อกับแม่
อ้าวแสงโตเสียเอาเงินน้องไปได้จังใดล่ะลูกถ้าลูกอยากได้ลูกก็ต้องฮู้จักเฮ็ดงานเก็บเงินของเจ้าของตัวลูกมันจังสิเถิก
คำนางหูจักปลูกผักเอาไปขายในตลาด เงินที่หามาได้ส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้ใส่ อีกส่วนหนึ่งก็ฝากเบี้ยประกันสุกๆเดือน เงินเบี้ยประกันชีวิตของพ่อกับแม่ก็ยังเอาไปหักค่ารถยนต์ในการคำนวณภาษีเหตุประกันมีแต่สิ่งที่ดีและคุ้มค่าได้ลูกหลา
เกี่ยกับประกันประกันอันประกันเป็นไผ่ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้แสง แล้วเราจะกินหัวเจ้าผู้โตบอจะเอาเงินคำนางยังมาพอ เจ้าจะมีหน้ามายืนด่าพ่อด่าแม่ เจ้าก็เป็นคน
โอ้ยเอาไป
แสงกลับมาก่อนลูก โอ้ ลูกทั้งสองของพ่อ บุญพอน้อยบ่พอได้อยู่ปกครองเจ้าจนเติบใหญ่อันว่าความเจ็บป่วยเกิดแก่สังขารใจของคนเฮามันบ่เที่ยง บุญพอได้แค่เพียงดูแลเจ้าทอนี่พอภูมิใจ บัดนี้ฟังเด้อคันคันพอไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ให้หมู่เจ้านั้นตั้งใจเรียนเด้อลูกพอ ประกันภัยนี่พ่อหูว่าข้าลำให้เจ้าจำเด้อคำแพง คันบ่มีประกันนี่แล้วพ่อคงเสียชีวิตทิ้งปล่อย ให้ลูกน้อยและเมียแก้วหำห้องกันนึงหาประหยัดเด้อลูกหลาพอเพียงไว้ให้จื้อจำคำแก้ว เจ้าโทรไปเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดหกเด้อ อายลาก่อน
พ่อ
โอละไม่นา
พ่อเจ้าตื่นแม่พ่อ เจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่
นา งนาดสองส
พ่อี เจ้าตื่นแม่พ่อ
เส้นเส้นชนละทาเสร็จ
เจ้าตื่นแม่พ่อ
เน ตรน้องลงลน คำแถลงท่า
พ่อ
น พ่อเจ้า เว้าจาต่อ ลูกนี่นอทั้งสะอื้นอาบน้ำตา
ลืมตาขึ้นแม่พ่อมองแม่พ่อ
ปานสายฟ้า ฟาดลงมากลาง ใจ สิขอจดจำไว้ เงินที่ได้
ได้ยินเสียงข่อยบ่พ่อ
จากการฝาก ลูกสิเพียรรักษาเก็บไว้ เป็นทุนมือหนา ต่อชีวะ ให้ยาวอยู่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้
พ่อ
สองขอให้ สู่สวรรค์
ตื่นแม่พ่อ
สู่สวรรค์
พ่อ
เด้อพ่อเอ๋ย
ท่านพญายมเอ๋ยท่านคือใจร้ายมาพากชีวิตพ่อไปไว้เถอะเนาะ คุณพ่อเอ๋ยคุณพ่อล้นเทียมทนเหงา พ่อคอยเฝ้าถนอมกล่อมเลี้ยงจนลูกใหญ่ แนวอันใดดีพ่อเฮ็ดไว้สุดทาง ประกันภัยที่พ่อสร้างมื้อนี้ลูกตาสว่างเห็นคุณค่า นึกถึงค่าอย่างน้อยพอเพียงคอยอดออม ลูกเห็นประโยชน์แล้วในมือที่มันสายพ่อเอ้ย หลับให้สบายอยู่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์ ลูกสิขอตอบแทนคุณพ่อนั่นโดยการเป็นคนดี เจ้าอย่าห่วงเด้อพ่อเอ้ย
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะคะ นี่คือเงินที่เกิดจากการออมช่วยสร้างหลักประกันและความมั่นคงให้แก่ผู้เอาประกันภัยและครอบครัว ซึ่งในกรณีนี้ผู้นำครอบครัวได้ทำประกันภัยชีวิตไว้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร เงินประกันภัยที่ได้รับจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางด้านการเงินให้กับคุณนะคะ และครอบครัว ซึ่งทางบริษัทได้จัดเตรียมเงินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เงินนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กๆ หากมีเรื่องหรือเหตุฉุกเฉินใดก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน คบพหนึ่งหนึ่งแปดหก หรือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อี เลิร์นนิง นะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งอดทนและสู้ๆนะคะ
ถ้าเฮาบ่ฮู้จักการออมเงินฝากประกันภัยนี้ครอบครัวของเฮาคงสิลำบากอ้ายอยู่เทิงฟ้าอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงเด้อคำแก้วสิดูแลลูกของเฮาให้เป็นคนดี ต่อไปนี้แม่สิดูแลเจ้าทั้งสองเอง
ภัยมีแต่ให้ประโยชน์ ประกันภัยมีแต่ให้ประโยชน์ ทุกคนได้โปรดฟังไว้เถิดนา ประกันภัยนี้จะช่วยรักษาทรัพย์สินนานาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังเป็นการประหยัด รู้จักอดออมมัธยัสถ์ฝึกจนเป็นนิสัย พระราชดำรัสพ่อหลวงทรงตรัสไว้ให้ลูกหลานชาวไทยรู้จักความพอเพียง
ออมวันละห้าบาทสิบบาทถึงสิ้นเดือนไม่ขาดนำเงินฝากประกันภัย จ่ายน้อยๆได้ผลตอบแทนมากมาย คุ้มค่ามากมายกับชีวิตทุกคน เงินฝากประกันภัยนี่นะ ฝากทุกคนจงอย่าละเลย มาช่วยกันทำเอาไว้เถิดเอ่ยสร้างวินัยเอ่ยให้กับการออม
นี่เป็นเรื่องเอามาเว้าเล่าต่อ
นี่เป็นเรื่องเอามาเว้าเล่าต่อขอพ่อแม่พี่น้อง
นี่เป็นเรื่องเอามาเว้าเล่าต่อขอพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องของข้าอยู่บ้าน
พี่น้อง
จังสิได้มีทุนพัฒนาเป็นทุนการศึกษา ยามข้าวเดือดร้อน